สีชมพู pink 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 purple สีม่วง โอเค เหลือคนรอดเยอะอยู่เว้ย ดูทรงแล้วน่าจะนาน yellow สีเหลืองนะฮะ สีฟ้า อุ้ยอุ้ยไกลไกลไกลถึงปะเนี่ย โอเค ถึงอยู่อู้มีก้อนเดียวด้วยทุกคน คนตายเยอะมาก สีดำโอเค เรายืนอยู่บนสีดำอยู่แล้ว ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องหนีไม่ต้องไปไหนยืนอยู่นิ่งๆนี้แหละ อ้าว เหลือผมกับคุณผู้หญิงตรงนั้นสองคนเท่านั้นนะฮะ สีขาวไว้ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าว เธอยังมีว่ะ โอ้โห เธอยังไม่ยอมตายทำไมเธอถึงยังไม่ยอมตาย ยอมแพ้ผมซะ ยอมแพ้ผมซะเลเวลมันต่างกันเกินไปคุณผู้หญิงเลเวลผมเยอะกว่ามากๆ ตายซะ ว้าฮ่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 าผมชนะแล้ว ใช่ไหม ใช่ เยี่ยมไปเลย เต้นโคตรเท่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 